เฮ้ยมีตัวมีตัวอยู่ชั้นบน
มีมีมีคาเวล่าคาเวล่าคาเวล่าแท็กแท็กแท็ก โอเค พี่ต่อเดี๋ยวไอ้ระเบิดทางให้ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ต่อตามมา อุ้ยคาเวล่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางบันไดบันไดโอ้ แม่งรู้ทัน
อะไร
อะไรวะ
เอามาทำมาจะใช้ลูกซองฆ่าทุกอย่าง
โอ้ยหมดหมดหมด
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
เอามาใช้ลูกซองฆ่าทุกอย่าง
ปาแม่งใส่หน้าไปดิบุ้ม เออนั่นใครอ่ะ
ปวดฉี่ปะ
บวชชีเลยกลายเป็นแกงบวชไปแล้ว มีอะไรให้เจาะตรงนั้นไหมอยากเจาะแล้วกัน
มีเหล็กมีเหล็ก
อยากใช่ไหมดีมาก โยนเนี่ยนะหนึ่ง
สูงไปสูงไปพี่ต่อเดี๋ยวเข้าไม่ได้
อ่ะโอเคสอง
ประมาณเนี้ยประมาณนี้อ่า
เออ
โอ้จาม
มันแสะ ลาก่อนทุกคน
Don't move I hunt you เนี่ย
ทำไมอยู่ๆมันก็ตอบเอาอ่ะ ตรงนี้นี่ยังมีไอ้นี่อยู่ปะ ไอ้เครื่องแจมของเพื่อน
เหมือนยังมีอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะยิงกันไม่ได้นะ
โอ้ยไม่ได้ยิง หันนะยิงแล้วก็หยุดยิงเพราะพี่ต่อเดินมา
จู่ๆก็วิ่งมาแบบ วิ่งออกแบบ สายฟ้าแลบ แล้วก็ลิ้นแลบอยู่กับพื้น
โมนิก้าโมนิก้าโมนิก้าโดน เสียงอย่างใกล้
เฮ้ยอยู่หนึ่งตัวอยู่ตัวอยู่ตัวอยู่ตัวโอ้โหตรงนี้อื้อหือ พี่ได้หนึ่งตัว แอดแอดแอดระวัง เกลียดจริงจริงๆตัวเฮี้ยนี่
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
หนึ่งตัวฮะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย นี่ไงวะ
เดล่ามาว่ะร้อยนัดไม่สู้อ่ะ
อุ้ย shit
บุม โอ้ยร้อยนัดแม่งแม่นเหลือเกิน
อ๋อ เดล่าอยู่ฝั่งนู้นทำอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
What happened?
ยอดฮะ
เออเกิดอะไรขึ้นทำไมว้าวอ่ะ
ไม่รู้จู่ๆงง
เนี่ย <laughs> อุ้ย สุดยอดเลย
ไปเลยเวนดี้ ยิงมัน